สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันศุกร์ที่ สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทองแท่งวันนี้นะคะ จบถอดไส้บนล่างค่ะนะคะ ต้องบอกว่ายังจบเขียวอยู่ แล้วก็เมื่อวานก็แพมเลือกเทรดหน้า buy กราฟทองก็ดันราคาขึ้นมาถึง area แนวต้านแล้วตอนนี้ก็มีการพักตัวนะคะเทรดเดอร์ แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ Nonfarm ด้วยนะคะ วันนี้เวลาสองทุ่มสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะ ก็จะมีข่าว Nonfarm ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการประกาศตัวเลขอัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรค่ะ ของประเทศนะคะ อเมริกาค่ะ แล้วก็ดังนั้นตัวเลขนี้จะมีผลต่อการวิ่งของกราฟทองคำแน่นอนดังนั้นก็ขอทุกท่านนะเทรดเดอร์พอร์ตฟ้าสดใสรักษากำไรทั้งสัปดาห์ รักษากำไรปีที่แล้ว แล้วก็รักษาต่อๆไปนะคะ ดังนั้นควรเลือกระบบการเทรดหรือว่าวิธีการเทรดหรือเทคนิคการเทรดที่ดีที่สุดเท่านั้นไม่ตรงห้ามเข้าไม่คันไม้คันมือ รอจังหวะที่ดีที่สุดค่อยเข้าทำกำไรนะคะ หรืออาจจะรอเทรดหลังข่าวออกก็ได้นะ ข้อแนะนำที่ดีที่สุดสำหรับโค้ชแพมนะจากจะบอก วี ไอ พี ว่า แนะนำว่าให้เทรดตอน ที่ข่าวออกแล้วก็จะง่ายนะคะสำหรับการเทรดข่าวนะคะ แต่ว่าถ้าช่วงเช้าช่วงบ่ายสามารถแบบเออตรงเทคนิคหรือตรงวิชาก็สามารถทำเงินได้ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ให้ปิดออเดอร์แล้วก็รอข่าวออกก่อนแล้วค่อยวิ่งอ่าแล้วทิศทางของกราฟก็จะวิ่งเป็นทิศทางยาวๆฝั่งขึ้นหรือฝั่งลงนะดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีวินัยเรื่องของการเทรดรักษาทุนรักษากำไรไว้ดีๆเสมอนะจ๊ะโอเคค่ะ แล้วก็เมื่อคืนมีสัมภาษณ์สดนะคะ จากน้องกิกกี้นะคะ คนที่เป็นเทรดเดอร์นะ เรียนคอร์สทองห้านาทีรุ่น ห้า ค่ะ ประสบความสำเร็จจากล้มลุกคลุกคลานนะคะ จนจับหลักได้แล้วกลับมาสำเร็จทะยานนะคะ จนสามารถนะคะนำเงินไปปิดหนี้บ้านให้กับคุณพ่อสำเร็จได้ ใครอยากฟังสัมภาษณ์ย้อนหลังสามารถฟังได้นะคะ ที่นะเพจแม่บ้านเทรด Forex แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของกราฟทองวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดู เอช สี่ กัน เอช สี่ ของเราต้องบอกว่า เอช สี่ นั้นก่อตัวขึ้นนะคะ เป็นแดงอ่าเป็นเขียวๆแล้วดันราคาขึ้น อย่างที่บอกว่า pattern ใน เอช สี่ นะคะ เป็นรูปแบบของกราฟที่ sideway นะ ซึ่งโค้ชแพมมองว่าเป็นลักษณะ sideway ขึ้นนะคะ แล้วกำลังเลือกทางและ เอช สี่ นั้นทำท่าจะสูงกว่าเดิมนะคะ อ่า นะคะ เอช สี่ ทำท่าสูงกว่าเดิม เพราะว่าเป็นลักษณะ sideway sideway ฐานยกแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าไม่ต่ำกว่านี้สิ่งที่กราฟต้องทำก็คือแบบนี้ และตอนนี้กราฟอยู่ตรงนี้แล้วนะคะโค้ชแพมมองว่าตอนนี้กราฟอยู่เหนือแล้ว เหลือหน้าที่คือต้องสร้าง high ใหม่นะคะ มีโอกาส แล้วเขาอาจจะดันราคาย่อนิดหนึ่งแล้วก็ดันราคาขึ้นนะคะ ในส่วนของ เอช สี่ นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ เอช หนึ่ง เราจะเข้า buy จุดไหนขึ้นไม่ได้ อาจจะมีการพักตัวอยู่กลุ่มแท่งเทียนโซนนี้นะคะ เราอาจจะก่อตัวเป็นแนวรับ แล้วก็สุดท้ายลงไม่ได้ก็ดันราคากลับนั่นเองนะคะ นะคะ ดังนั้นหน้าเทรดวันนี้ก็แพมยังมอง buy ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ทุกครั้งก็คือการเทรดง่ายๆค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะ หลายคนอาจจะคิดว่าต้องเทรดท่าโน้นท่านี้ฉันถึงจะบวกจะฟ้า แต่จริงๆ คุณแค่จับหลักให้ได้ว่าวันนี้คุณจะเลือกกราฟเขียวหรือแดง day จะออกอะไร แล้วก็รอเล่นตามนั้น ไม่ตรงก็แค่ไม่เทรด เหมือนเมื่อวานค่ะก็แพมก็รอ buy รอ buy และรอ buy แล้วก็สุดท้ายกราฟก็ลงมา เราก็ได้แค่ขา buy ขา sell ไม่ได้ไม่เป็นไร เพราะบางวันที่กราฟเขียวขึ้นต่อเนื่องแบบนี้เราก็ได้บวกเหมือนกันบวกมากบวกน้อยนะคะ แล้วก็ไม่เปลี่ยนหน้าเล่นและที่สำคัญจะทำให้สมองคุณไม่สับสนนะคะ เวลาเราถ สร้าง pattern สมองที่ถูกต้องแล้วอะค่ะ เราก็สามารถทำเงินได้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง แต่ถ้าเทรดเดอร์ท่านไหนนะคะยังบวกบ้างลบบ้างก็กลับมาพิจารณาดูว่าสิ่งที่เราทำมาปัจจุบันเนี่ยมัน work ไหมถ้ามันไม่ work ก็แค่ยกเลิกนะคะไม่ต้องนั่งบ่นกลด่าไม่ต้องไปนั่งโทษอะไรทั้งนั้น เพราะคนสำเร็จทุกคนค่ะเขาก็จะนะรู้ตัวว่าโอเค ถ้าทำแบบนี้ไม่ work เราก็กลับมาทำวิธีที่ดีกว่า แล้วก็สำเร็จต่อเนื่องเท่านั้นเองค่ะ แล้วคุณก็แค่สร้าง pattern สมองวิธีการลงมือทำแบบนั้นซ้ำๆๆๆความสำเร็จนะคะ เงินมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ก็เหมือนการออมเงินแล้วทำกำไรทุกวันทุกวันทุกวัน เงินมันก็หนาขึ้น พอร์ตก็ใหญ่ขึ้น ความมั่นใจก็มากขึ้น ประสบการณ์มากขึ้น ความสำเร็จมากขึ้น ร่ำรวยมากขึ้น ทุกอย่างก็จะมากขึ้นนะคะ ดังนั้นก็สร้าง pattern สมองที่ดี แล้วคุณจะสำเร็จในตลาดนี้ยั่งยืนนะคะโค้ชแพมโคโรโรรวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะนะแล้วก็นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจเรียนค้าเรียนก็สอบถามได้ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนเจอตัววันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มกรานี้นะคะเรียนคอร์สเจอตัวกับโค้ชแพมและโค้ชฐนโรจน์นะคะจุดเข้าทำกำไรรอบละล้าน สามารถมาพบโค้ชแพมโค้ชโรจน์รวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex ได้นะคะที่จังหวัดขอนแก่นโรงแรมอาวานีนะคะใครสนใจก็สอบถามทีมงานได้เลย กับการเรียนกราฟเรียนแท่งเทียนแล้วสามารถทำเงินในตลาดนี้ได้นะคะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไป แนวรับนะคะ แนวรับหาจังหวะเข้า buy นะคะ แต่ว่าประเด็นก็คืออย่างที่บอกว่าวันนี้มีข่าว เอ ดี พี non เอาขออภัยมีข่าว non farm นะคะ ถ้ากราฟไม่ตรงแนะนำว่าอย่าเข้า คันมืออย่าเข้า ห้ามคันมือไม่ได้ ถ้าคันมือไม่รวยเลิกคันมือนะคะทำในสิ่งที่คนอื่นเขาทำแล้วรวย แล้วเขาบอกแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะถ้ายังไม่ฟังก็ต้องรับบทเรียนไปก่อนนะคะโอเค ดังนั้นโค้ชแพมแนะนำว่าสัมภาษณ์เมื่อคืนคือดีมากนะคะกิกกี้ได้แบ่งปันไว้ได้ดีมากแล้วเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเดี๋ยวโค้ชแพมจะนะคะอ่านะคะอาจจะมีโอกาสแล้วก็ให้น้องมาเล่าสู่คุณฟังนะคะเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพ แล้วก็ยังอ่านะคะยังไม่ได้กำไรสักทีแล้วคุณจะกลับมาทำกำไรในตลาดนี้แบบยั่งยืนได้ยังไงนะคะโอเคขอบคุณน้องกิกกี้นะคะสำหรับสัมภาษณ์เมื่อคืน คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปวันนี้แผนการเทรดหน้า buy สวัสดีค่ะ